My name's Adam Sharp. I work for MTV Exit as a roadshow coordinator. I have the privilege of working around the whole of the Asia Pacific region. I run roadshows and work with young people in Cambodia, Indonesia, Malaysia, Burma, also the Philippines, and now Thailand. And it's a real privilege to be here working with young Thai people from Ubon Ratchathani and being here at this school, learning about human trafficking, because it's the youth who really are going to make a difference to this issue, to raise awareness across these communities in Isan and the rest of Thailand.
ค่ะกิจกรรมของ MTV Exit สัญจรนะคะ เป็นกิจกรรมที่นำความรู้ในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์ไปสู่กลุ่มเยาวชนโดยที่เรามองว่าเยาวชนเป็นเด็กที่มีศักยภาพ เป็นกลุ่มที่เขาสามารถที่จะนำความรู้ที่เราอบรม หรือว่าในเรื่องของสื่อเนี่ยไปสร้างสิ่งที่เป็นสื่อสารกับคนอื่น แล้วให้ความรู้กับคนอื่นได้ด้วย ลักษณะของการทำงานก็คือใช้เครือข่ายในการทำงานนะคะ แล้วก็เยาวชนเหล่านี้จะช่วยให้กับคนอื่นๆสามารถรอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้ และในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าอีก 3 ปีข้างหน้าจะมีการหลั่งไหลของคนจากหลายประเทศเข้ามาในบ้านเราหลังจากเปิดเป็น free trade เพราะฉะนั้นการทำงานทางด้านตรงนี้เป็นเหมือนกับการเตรียมพร้อมเพื่อจะให้ทุกคนรู้เท่าทันเหลี่ยมของคนที่เป็นนายหน้าการค้าจากเด็กและเยาวชน โดยที่มีผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเป็นผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
That's why these guys really are role models.
จะเรียนแบบ
They are being active.
นะเป็นการที่สร้างความรู้ให้กับชุมชน แล้วนำความรู้ไปสู่ชุมชน ที่น้องๆควรจะทำสืบต่อจากพี่ๆเขาไปค่ะ
And that
ค่ะ
and you're MTV Exit now.
วัน
You go, who is on?
ใครเล่นบ้างจริงๆแล้วมีกันทุกคนหรือเปล่าเนี่ยนะ
Okay, please find MTV Exit.
แล้วเข้าไปคลิกไลค์แล้วเข้าไปดูรูปของพวกน้องๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัปโหลดรูปที่ทำกิจกรรมวันนี้ขึ้นใน MTV Exit เว็บไซต์แล้วก็ทาง Facebook ค่ะ
MTV Exit
เดี๋ยวเราดูหนังสั้นที่พี่ๆเขาทำเลย เดี๋ยวให้พี่ๆเขาคุยอะไรนิดนึง
ก็เดี๋ยวดูหนังที่พวกพี่ไปทำกันมา2 วันนะครับ4 เรื่องก็ดูแล้วก็วิเคราะห์กัน เดี๋ยวพี่เกดมีของมาแจกนะครับ
ครับ ครับแล้วจำไว้ครับ มาครับแล้วจะจำไว้ครับ อะไรครับพี่
คนเดียวมันหล่อเลยประมาณนี้
หยุด หยุด
ปฏิเสธนะครับในเรื่องนี้นะครับ
นี่เป็นเรื่องแรกนะ
เดี๋ยวเรื่องต่อไปเดี๋ยวมันจะมี
เดี๋ยวดูเรื่องต่อไป
นะครับ
จัด
ขายไหมครับ
แบบ
ของ
ตกใจแห้งนะ
การ
ซื้อขาย
ซื้อขายนะครับซื้อขายเพราะว่ามนุษย์ไม่ใช่สินค้านะครับ กว่าจะจบ
ให้เด็กเป็นสื่อเรื่องนี้ก็จะที่เหมือนกับว่าเด็กส่วนมากเด็กก็จะถูกล่อลวงเนาะแบบ
Misunderstood around the world by a lot of people, even the most educated. Human trafficking is
การนำคนมาขอทาน การค้าประเวณี บังคับตัดอวัยวะเพื่อการค้า รับใช้แรงงานหรือบริการ
นะครับเปิดไม่ได้เพราะว่าก๊อปไฟล์มาไม่ได้นะครับเรื่องนี้นะครับน้องๆเห็นอะไรบ้าง
สื่อถึงอะไร
สื่อถึง
เขาสื่อถึงอะไรในเรื่องนี้ใครตอบยกมือเลย ใครตอบยกมือเลย
ไม่ใช่แย่งกันตอบค่ะใครจะตอบ
ใครจะตอบยกมือเลย
น้องข้างหลัง
บังคับอะถ้ามันบังคับมันเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ต้องตอบว่าอะไรบังคับต้องให้ทำในสิ่งที่เรา
ไม่ต้องการ
ไม่ต้องการอะไรที่ถูกเนี่ยพูดดังๆสิคะ
บังคับในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำ
โอเค
ตบมือเพื่อนเลยครับ
ในเรื่องนี้นะครับ จะทำให้เรามองเห็นว่าการค้ามนุษย์มีกี่รูปแบบมีรูปแบบอะไรบ้างหนึ่งการหาผลประโยชน์ถ้ามี3อย่างนี้นะครับก็คือการค้ามนุษย์นะครับเกิดการค้ามนุษย์ขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเราเต็มใจไปทำเขาเรียกว่าการค้าประเวณี ไม่ได้เป็นการค้ามนุษย์ถ้าการค้ามนุษย์คือถูกบังคับให้ไปทำแต่ถ้าเราเต็มใจอย่างพี่เต็มใจไปขายตัวอย่างนี้ เขาเรียกว่าแจกตัวเดียวใครยกมือก่อนเอาไปเลย
เป็นการค้าประเวณีเดียว น้องเสื้อลาย
เสื้อลายยกมือก่อน พี่แจกเลย
ค่ะถ้าพบเห็นการค้าประเวณีให้โทรไปแจ้งศูนย์ประชาวดี 1300
ตบมือถูกต้อง
โอเค ไปรับเสื้อกับพี่เกดเลยครับ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างก็คือการค้า 3ชูขึ้นชูขึ้น ชูขึ้นชูไว้ชูไว้
อันที่สามนี้ต้อง จื้อไว้ดีๆนะครับอย่าเอาของตัวเองให้คนอื่นเข้าใจว่า
โอเคโอเคครับ เอามา คำใน I love you เนี่ยมันจะมีความหมาย นะครับให้น้องๆจำ
ก็ ไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้า แล้วก็ไม่ไปไหนกับใครง่ายๆ ถ้าต้องการเงินก็ หางานทำที่ไว้ใจได้
ค่ะสุดท้ายนะคะคงจะต้องขอขอบคุณทาง MTV Exit นะคะคุณอดัมแล้วก็น้อง เกษณีนะคะแล้วก็ทีมสภาเด็กนะคะนักเรียนคนไหนที่สนใจจะทำงานกับสภาเด็กนะคะก็ยินดีนะคะโดยเฉพาะพี่นัทเอาขอโชว์ตัวพี่นัทอีกทีนึง ทีมสภาเด็กเชิญเลยค่ะคุณครูขอเสื้อสีฟ้ามาอยู่ข้างๆเป็น background ให้หน่อย นะคะ มาค่ะ เป็นทีมงานการทำงานของสภาเด็กที่แข็งแรงแล้วก็ ที่สำคัญเชิญชวนน้องหน่อยถนนเด็กเดินวันไหนคะ
วันที่ 11 นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับหน้าศาลหลักเมืองนะครับเราจัดร่วมกับอสมทนะครับงานนี้เราจะมีคอนเสิร์ตนะครับจะมีการประกวดแข่งขันวงดนตรีนะครับจะมีศิลปินจากหลายๆค่ายมาร่วมนะครับวันเสาร์นี้นะครับ
ศิลปินจากลาวครับผม ศิลปินจากลาวนะครับมา
ก็เป็นการ <laughs> ประชาสัมพันธ์สำหรับถนนเด็กเดินนะคะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายโดยเฉพาะในครั้งนี้ก็เป็นที่พิเศษนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณแล้วก็ความรู้ที่ได้นักเรียนที่ได้รับฟังไปวันนี้ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์สนใจอย่าลืมนะคะ 1,300 ศูนย์ประชาบดีบางครั้งบางวันคุณครูมานิตาอยู่ที่นั่นเธอเชื่อหรือไม่ เชื่อไหมคะ เชื่อนะคะไม่ต้อง 1,300 ก็ได้โทรปรึกษาคุณครูมานิตาพาไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นโซ
ก็ได้เข้าอบรม MTV Exit การค้ามนุษย์สัญจรก็ได้รับความรู้ ในการ ห้ามไว้ใจคนง่าย ห้ามไปกับคนแปลกหน้า ห้ามเอาสิ่งของที่สำคัญเช่นพาสปอร์ตหรือวีซ่า เข้าไปให้คนอื่นค่ะ
ค่ะสำหรับการเข้าอบรม MTV Exit หรือการต่อต้านการค้ามนุษย์สัญจรนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์และวิธีการค้ามนุษย์ต่างๆ ค่ะอย่างหลายรูปแบบในปัจจุบันนะคะ แล้วเราก็จะสามารถทราบแนวทางวิธีการป้องกันการค้ามนุษย์ จากการตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ในปัจจุบันค่ะ
แต่ให้เชื่อแบบใบ้
ตอบได้ไหมสายด่วนของกระทรวงแรงงาน ใครตอบได้ไหม ใช่เหรอ1546เหรอ?